สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การแข่งขันคู่ระหว่าง แอล เอ Lakers กับ Denver Nuggets รอบเพลย์ออฟในเกมที่ สอง นะครับ เป็นทางด้านของเดนเวอร์ขึ้นนำก่อน สามต่อ ศูนย์ นะจังหวะนี้เลบรอนเจมส์ให้บอลมาที่ดินโจรัสเซลเกือบโดน steal ครับ แล้วโล่งๆแบบนี้ลองยิง สาม คะแนน bang เปิดตัวมาได้ค่อนข้างดีนะครับดินโจรัสเซลเอารกอดอนได้บอลมาไหลเข้ามาจังหวะนี้แล้วเสียฟาวล์ครับโอ้โหเป็น offensive foul ครับเลบรอนเจมส์ดักได้ดีมากเลเกอร์นำอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับนิโคลาโยคิชถือบอลมาหมุนจ่ายมาจังหวะนี้จ่ายทะลุช่องก็โดนบล็อกครับเลบรอนเจมส์อีกแล้วครับสอง play ติดเลย มาที่จามาโมเร่ขอโอกาสใหม่และจังหวะนี้ปล่อยลูกสั้นเกินไป โอกาสของเลเกอร์สมาแล้วครับบอลอยู่ในมือของโจรัสเซลจ่ายทะลุช่องมาให้กับเลบรอนเจมส์มีตัวประกบ สอง คนอยู่ตรงหน้าแต่ว่าไม่สนใจวาง layup ลงไปขึ้นนำ สิบสาม ต่อ เจ็ด ครับเหลือเวลาอยู่ เจ็ด นาทีในช่วง quarter แรกจามาโมเร่ได้บอลมาแล้วจังหวะนี้back slam by รอนคาร์ดอนขึ้นไล่มาครับ สิบสาม ต่อ เก้า และ สาม คะแนนโดยโคเวลโพบลูกนี้ยิงไม่โดนห่วงเลบรอนเจมส์จ่ายบอลมาที่แอนโทนีเอ็ดริด dunk ลงไปง่ายๆครับขึ้น สิบห้า ต่อ เก้า
Pulled from the starting lineup in game four, only played fourteen minutes.
แล้วตอนนี้ ครับเดนเวอร์นักเก็ต ครับเปอร์เซ็นต์ field goal ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ครับในช่วงแรกที่
So the questions after game one started happening.
ผ่านมาต้องอาศัยความ แม่นยำของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เอาสัตว์
Should he be pulled from the lineup? The team believed in him.
ยิงไม่ลงว่ะดินโจรัสเซลเก็บ
He's off to a great start.
rebound จะตัดภาพมาที่อยู่ที่ออสตินลีฟครับเล่น pick and roll กับที่เดวิดไหมไม่ใช่ครับจ่ายให้กับเลบรอนเจมส์โล่งๆแบบนี้ว่าทรี วันนี้เลเกอร์เปิดตัวมาค่อนข้างแม่นครับนิโคลาคิดต้องเล่นเองแล้วโดนบล็อกโดยแอนโทนีเดวิดครับเดวิดถือบอลมามองหน้าซ้ายขวาแล้วจ่ายบอลให้กับออสตินลีฟออสตินลีฟลากบอลมาด้วยมือซ้ายแล้วจังหวะนี้ข้ามวางโดนบล็อกครับจามาโมเล่ยังสามารถป้องกันให้กับทีมได้ครับหันมาอีกทีหนึ่งช่องว่าง สิบ คะแนนเหลือเวลาอยู่ สาม นาที ห้าสิบ วิโคเวลพบคืนมาให้กับนิโคลาโยคิชสามแต้มลงสักทีครับในวันนี้เปอร์เซ็นต์ field goal ของเดนเวอร์ไม่ค่อยดีเลยครับในช่วง quarter แรกพวกเขายิงลงแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจังหวะนี้เล่น pick and roll แล้ววางนี่ครับต้องให้โยคิชเล่นเองครับแล้วมาอีกทีหนึ่งครับของเดนเวอร์นักเก็ตบอลอยู่ในมือของนิโคลาโยคิชลองส่องซ้ายไปทีหนึ่งแสกหน้าแอนโทนีเดวิดมาสิบห้าป้องกันสิครับเพื่อนดิโจโรเซลได้สกรีนจากแอนโทนีเดวิดครับและยังไม่ไปครับหลอกหนึ่งทีดึงจังหวะไว้เหลือ shot clock อยู่ สิบสาม วินาทีแล้วมาสกรีนครั้งที่สองแอนโทนีเดวิดมา pick and roll จังหวะนี้ยิง สอง คะแนนง่ายๆ โอกาสยังเป็นของเลเกอร์ครับนินโจโรเซลได้สกรีนจากเดวิดอีกครั้งหนึ่งเล่นเหมือนเดิมไหมไม่ครับโดนรุม สอง คนแต่ตัดสินใจยิงมันไปเลยแล้วก็ไม่ลงครับเพื่อนบอกกูว่างทำไมมึงไม่จ่ายล่ะเพื่อนนินโจโรเซลก็บอกว่าอยากลอง heat check อะอยากลองยิงบ้างเผื่อจะลงแล้วจังหวะนี้ครับให้บอลที่เลบรอนเจมส์เก้า หนึ่ง สอง มาปุ๊บมีสัญญาณฟาวเฉยครับโอ้โหเดนเวอร์นักเก็ตถึงกับฟึมงงว่ามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรและหันมาทีเลบรอนเจมส์ให้กับบอลดีโลดีโลข้ามมาด้วยซ้ายเขาสองทีแล้วปล่อย floater ลูกนี้เบี้ยวซ้ายไปหน่อยแล้วโดนชนลงไปครับเข้าสู่ช่วง quarter สองอย่างเป็นทางการครับเมอร์เร่ให้กับกอร์ดอนกอร์ดอนหลอกจ่ายหนึ่งทีแล้วข้ามทั้งสองมือเลยครับเลบรอนเจมส์เลือกที่จะไม่ตามไปบล็อกนะครับเพราะกลัวเสียฟาวล์เลบรอนเจมส์ขอบุกคืนแล้วจ่ายมากับดีโล โอ้โหนี่ดิงโจโรเซลฟอร์มกำลังขึ้นเลยครับเลบรอนเจมส์จังหวะนี้มองหาเพื่อนแต่ตัดสินใจข้ามไปเอ็นโจโรเซลว่างอยู่แต่ไม่จ่ายไว้ขอวางซ้ายแล้ววางบอลไม่ลงแต้มอยู่ที่ สามสิบสาม ต่อ สามสิบสอง นิโจโรเซลลากบอลมาเนินเมื่อเลบรอนเจมส์ไม่จ่ายให้กูว่าข้ามมายิงเองเลยละเพื่อนเป็นไงล่ะครับบอกแล้วว่าดีโลกำลังแม่นเมเร่เจอกับเกฟวินเซนต์ jab step หนึ่งครั้งแล้วข้ามมาที่ baseline จังหวะนี้พยายามที่จะพลิกขึ้นเล่นแอนโทนีเดวิดตามมาซ้อนทำให้จ่าออกมาบอลจังหวะนี้นิโคลาปล่อยบอลเร็วไม่ลงครับแต่ว่าโชคดีคริสเตียนบราวน์ครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาและ rebound ซ้ำลงไปได้ทำให้แต้มห่างอยู่แค่ สอง คะแนนเท่านั้นเลบรอนเจมส์ให้กับเดวิดเดวิดเคาะซ้ายสองทีแล้วจังหวะนี้ขึ้นได้แต้มด้วยครับ มาที่เดวิดอีกครั้งหนึ่งเจอกับนิโคลาโยคิชอยากจะขอลองพิสูจน์ว่าฉันน่ะมันของจริงเพียงหนึ่งทีแล้วพลิกยิงแบบโคบี้ไบรอันขึ้นมาเป็น สี่สิบ แต้มแล้วนะครับสำหรับเลเกอร์เดนเวอร์พยายามที่จะไล่มา มาเมเร่ไล่ได้ไหมไม่ได้ครับนิโคลาโยคิชพยายามเก็บ rebound แต่ว่าล้มลงไปจังหวะนี้โอ้ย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 เกือบแล้วดากดีโลเกือบจำหน้าโยคิชแล้วมาครับเดวิดครับตอนนี้ขอลองยิงแสกหน้าทางด้านของนิโคลาโยคิชอีกครั้งหนึงครับดูครับสาม play เลยครับเดวิดตอนนี้กำลังมั่นใจมากๆดีโลเห็นเพื่อนมั่นใจแบบนี้ มาสิครับเพื่อนเพื่อนมั่นใจใช่ไหมครับส่งให้กับเพื่อนเล่นจังหวะนี้แล้วลองยิงสองคะแนนมา ผมบอกแล้วครับว่าแม่นทั้งทีมครับเลเกอร์วันนี้ยังไงก็ต้องชนะอย่างแน่นอนเลบรอนเจมส์เห็นเพื่อนเล่นดีก็เลยขอเล่นบ้างแล้วจังหวะนี้จ่ายให้กับเดวิดอีกครั้งหนึ่งครับแอนโทนีเดวิดกด สิบ แต้มติดครับแล้วมาที่เลบรอนเจมส์อีกครั้งหนึ่งมาครับจังหวะนี้เปลี่ยนโอกาสเล่นมาให้กับเดวิดเดวิด jab step หนึ่งทีแล้วลองยิงเลยกลางมาอีกแล้วแอนโทนีเดวิด เลเกอร์ในช่วง quarter ที่สองนี้เปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมของทีมอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับขณะที่เดนเวอร์นักเก็ตน่ะมีเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับนิโคลาโยคิชขอลองปล่อยบอลบ้างจังหวะนี้โดนตัดมาที่ดีโลดีโลลากบอลมาจังหวะนี้ลองยิงสาม for three โอ้โห ห้าสิบเก้า ต่อ สี่สิบสี่ แล้วครับนำขนาดนี้มันจะแพ้ได้ยังไงล่ะเพื่อนเลบรอนเจมส์จ่ายมาทะลุช่องมาให้กับแอนโทนีเดวิดได้ฟาวล์ลงไปอีกป๊าดแต้มนำขนาดนี้มาที่เมเร่ได้สกรีนจากโยคิชแล้วข้ามมา หนึ่ง สอง วาง layup ซ้ายลูกนี้ไหลลงไป ตอนนี้ทางด้านของเลบรอนเจมส์ครับได้บอลมาเล่น pick and roll ไม่ครับข้ามเล่นเองลูกนี้ layup ไม่ลง oh my god you know what are you doing เลบรอนเจมส์ you do ทำไมไม่จ่ายให้แอนโทนีเดวิดแล้วกอร์ดอนครับเห็นโอกาสครับตัวใหญ่กว่าข้ามลูกนี้ยึกหนึ่งทีแล้ว reverse layup ลงไปครับรุยกุระโดนหลอกเลบรอนเจมส์ขอโอกาสแก้ตัวใหม่ครั้งจ่ายบอลให้กับดีโลลูกนี้ชัวร์ๆเลยไหมไม่ลงแล้วครับเอาแล้วไงครับกลิ่นมันเริ่มมากลิ่นมันเริ่มมาดีโลได้บอลมาจังหวะนี้จ่ายให้กับเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์บอกว่าเดี๋ยวกูทำพลาดอีกขอดึงช้าก่อนก็แล้วกันแล้วตัดสินใจลูกนี้ jab step หนึ่งทียิงสองคะแนนแสกหน้านิโคลาโยคิชไปเลย เจ็ดสิบสอง ต่อ ห้าสิบห้า กับช่วงเวลา เจ็ด นาที ยี่สิบสอง วินาทีแอนโทนีเดวิดแอนโทนีเดวิดพลิกมาลูกนี้ได้อีกแล้วครับไม่มีใครหยุดความร้อนแรงของแอนโทนีเดวิดได้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวแล้ว สาม คะแนนลูกนี้ของจามาโมเร่ไม่ลงครับพยายามเก็บ rebound ไม่ได้เป็นบอลของเลเกอร์ครับเมื่อสักครู่ แต่ว่าเดนเวอร์ครับตัดภาพมาอีกทีได้บุกต่อไปครับเมเร่ได้สกรีนสองคนซ้อนกันแบบนี้ เลือกที่จะ back step และยิง สอง คะแนนยังไม่ลงอีกครับโอ้โหเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ดีครับนี่ขนาดเล่นในบ้านของตัวเองนะเนี่ยแล้วโยคิชครับวางลูกนี้ได้ฟาวล์ลงอีกหรือเปล่า ไม่ได้นะครับแต่จังหวะนี้ครับเป็นออสตินลีฟครับ side step มาลูกนี้ให้กับเดวิดลองยิงหนึ่งคะแนนสองคะแนนไม่ได้เอาครับเลเกอร์สเริ่มไม่แม่นแล้วครับเพราะช่วง สี่ นาทีครึ่งที่ผ่านมาเลเกอร์ไม่มีแต้มเพิ่มขึ้นเลยในขณะที่เดนเวอร์ได้ สิบเอ็ด แต้มแล้วแต้ม สี่สิบสาม run มาแล้วครับ run สิบสามศูนย์ ครับสำหรับเดนเวอร์นักเก็ตและเป็นเลบรอนเจมส์ครับพยายามที่จะทำแต้มให้กับทีมและจ่ายบอลลูกนี้ดีโล for three วู้เริ่มมีแต้มกับเขาบ้างสักทีเหลือเวลาอยู่หนึ่งนาทีครึ่งนิโคลาโยคิชตัวใหญ่กว่าครับเจอกับรุยจิระชนสองทีแล้วพลิกมาหันมาหมุนโอ้โหหมุนจังหวะนี้ อะไรกันครับเนี่ยทางด้านของรุยจิระถึงกับงงมาที่เลบรอนเจมส์ผ่านสองคนลูกนี้วาง layup สั้นเกินไปครับเดนเวอร์นักเก็ตเริ่มไล่มาแล้วครับจากที่เคยตามหลังสูงสุดอยู่ยี่สิบคะแนนตอนนี้เหลือเพียงแค่สิบคะแนนเท่านั้นครับแล้วกอร์ดอนชนหนึ่งทีจังหวะนี้ยิงแสกหน้าทางด้านของแจ็คสันเฮไปเลบรอนเจมส์พยายามพิงครับคริสเตียนบราวน์อย่างนั้นเหรอคริสเตียนบราวน์โดนไปสิครับโอ้โหเลบรอนสิครับโดนบล็อกครับคริสเตียนบราวน์สามารถทำได้ดีดีโลเห็นลูกพี่โดนแบบนี้ก็อยากจะขอแก้มือบ้างจ่ายให้กับโทรสปินโทรสปิน side step ลูกนี้ยิงสามคะแนนลงครับเอาครับพยายามที่จะหนีออกไปครับสำหรับเลเกอร์เหลือเวลาอยู่เก้านาทีครึ่งในช่วง quarter ที่สี่จะมาเมเร่เอ้าไม่มีใครตามประกบเลยครับดันไปดักบอลครับจะไปคิดว่าเมเร่จะไปจ่ายบอลให้กับนิโคลาโยคิชแล้วจังหวะนี้ครับเมเร่ของขึ้นครับยิงมาอีกทีนึงไม่ลงเก็บ rebound โดยแอนโทนีเดวิดเมเร่ขอโอกาสใหม่ครั้งนึงครับเรียกสกรีนจากนิโคลาโยคิชแล้วจังหวะนี้จ่ายบอลคืนมายิงสองคะแนนง่ายๆแต่ไม่ลงเหมือนเดิมจ้าเกมมันบีบขึ้นมาเรื่อยๆบอลมาอยู่ที่นิโคลาโยคิชนิโคลาโยคิชให้บอลกับมือต่อมือกับเมเร่เมเร่ยิงมาเองมามาสักทีสิพอเอาแล้วครับช่องว่างเหลือแค่สี่คะแนนเท่านั้นในช่วงสามนาทีครึ่งที่ผ่านมาครับเดนเวอร์ได้แปดแต้มส่วนเลเกอร์ได้แค่หนึ่งเหลือจะมาโมเล่วางซ้ายลูกนี้ได้อีกครับเป็นแต้มที่สิบของพวกเขาในตอนนี้ช่องว่างเหลือเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นครับเลบรอนเจมส์ดึงบอลช้าหวังว่าตัวเองนั้นจะได้พักเหนื่อยแล้วตัดสินใจยิงสามคะแนนลูกนี้บ้างเลบรอนเจมส์ for three และโอกาสของเลเกอร์มาอีกหนึ่งครั้งเลบรอนมองหน้ากอร์ดอนแล้วยิงสามคะแนนเลบรอน for three ช่องว่างหกคะแนนกับเวลาสี่นาทีห้าสิบวิเลบรอนพยายามพิงเลบรอนพยายามพิงจังหวะนี้โดนปัดบอลออกจากมือแล้วล้มลงไปครับเสีย turnover ไหมโอ้ยจามาโมเล่พยายามคว้าบอลแต่ว่าไม่ได้เอาทางคนสุดท้ายก็เป็นบอลของเดนเวอร์นักเก็ตครับเพราะว่าหมดเวลา shot clock ซะก่อนมาที่นิโคลาโยคิชครับขึ้นยิงแสกหน้าแอนโทนีวิดไม่ได้ครับโยคิชเก็บ rebound ลูกนี้ซ้ำลงไปช่องว่างเหลือแค่สี่คะแนนเหลือเวลาสี่นาทีเลบรอนเจมส์โดนปิดโดยโคเวลโป๊ปเลบรอนเจมส์ jab step หนึ่งทีจะยิงสามไหมไม่ครับเขาพยายามไถเข้าไปหมุนยิงแบบโคบี้โดนรุมสองคนแล้วพลิกมายิงลูกนี้ลงเฉยครับโอ้ ฟอร์มนี้ขนาดนี้เลเกอร์จะแพ้ไปได้ยังไงแล้วแล้วนิโคลาโยคิชครับพลิกหมุนยิงแสกหน้าแอนโทนีเดวิดไปยังไล่ตามเรื่อยๆครับสำหรับเดนเวอร์นักเก็ตนิโคลาโยคิชขอใช้วิธีเดิมครับขอใช้แผนเดิมใช้ได้ผลก็ขอทำใหม่แล้วหลอกขึ้นหนึ่งทีได้ฟาวล์ลงด้วยตอนนี้แต้มเหลือเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับช่องว่างลูกนี้เพื่อขึ้นนำครับสำหรับจามาโมเรลูกนี้ตัดมาเอ้าโดนเลบรอนเจมส์ตัดบอลครับเลบรอนเจมส์ขอบอลหนึ่งสองเลบรอนเจมส์อัดหน้าทางด้านของจามาโมเร่ไปแล้วลูกนี้หันมาครับเป็นโอกาสของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์สามคะแนน bang ไล่มาครับตีเสมอได้แล้วครับสำหรับเดนเวอร์นักเก็ตเป็นการตีเสมอครั้งแรกในเกมนี้เข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของเกมดีโลเลี้ยงด้วยสายแล้วปล่อยบอลบนลูกนี้ layup ลงไปครับแต้มเสมอกันที่เจ็ดสิบเจ็ดเท่าเลบรอนเจมส์ขอไหลข้ามซ้ายได้เหมือนกันแล้วลูกนี้วางลงไปได้อีกเหลือเวลาอยู่สามสิบสี่วินาทีมาที่จามาโมเร่จามาโมเร่ side step ลูกนี้ยิงลงเหมือนกันครับเอาครับเก้าสิบเก้าเท่าครับเหลือเวลาอยู่ยี่สิบสองวินาทีนะตอนนี้เลบรอนเจมส์เลี้ยงบอลด้วยมือซ้ายมายังไม่ได้สกิลเอาล้มลงไปแบบนี้โล่งๆขอยิงแล้วก็ไม่ลงครับเป็นโอกาสของเดนเวอร์นักเก็ตครับเหลือเวลาอยู่สามวินาทีสอง หนึ่งจามาโมเร่ สางหน้าแอนโทนีเดวิดไปซิ แล้วก็เป็นเดนเวอร์นักเก็ตครับที่สามารถชนะไปได้